บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดนะคะจับมือกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติและพันธมิตรนะคะร่วมกันแถลงข่าวโครงการดอยคำแชริตี้ครั้งที่สองเปิดตัวแคมเปญนะคะ Drink to Share คุณดื่มเท่ากับคุณให้เชิญชวนคนไทยมาดูแลสุขภาพนะคะพร้อมร่วมส่งต่อพลังแห่งการให้ให้แก่ผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะเพียงซื้อน้ำมะเขือเทศดอยคำหนึ่งกล่องเท่ากับการร่วมบริจาค ยี่สิบห้า สตางค์เพื่อมอบให้กับสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการเข้าถึงการรักษาไปเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาณ ชั้น ห้า นะคะ ศูนย์การค้าสยามพารากอนโดยมีนายพิพัฒน์พงศ์อิสระเสนาณอยุธยานะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดและเรืออากาศเอกนายแพทย์สมชายธนสิทธิชัยนะคะผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติเข้าร่วมงานนอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้แขกรับเชิญคนพิเศษสองศิลปินชื่อดังนะคะหนุ่มเตเตตะวันและหนุ่มนิวทิติภูมินะคะร่วมด้วยสาวพิมพิมมาดาที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์การดูแลรักษาตัวเองนะคะเพื่อก้าวผ่านการเป็นโรคมะเร็งรวมถึงกิจกรรมสร้างสีสันนะคะด้วยการเปิดตัวมัสคอตสุดน่ารักน้องโทมี่นะคะตัวแทนของความรักและความอบอุ่นจากดอยคำเป็นครั้งแรกภายในงานนี้นะคะร่วมกับโพกัสสั่งอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับวันนี้มางาน Drink to Share นะครับคุณดื่มเท่ากับคุณให้ครับผมก็วันนี้ทุกๆกล่องของดอยคำนะครับ
ครับผม
เราจะบริจาคให้กับทางสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับ ยี่สิบห้า สตางค์ครับผม
ครับผมก็ผมว่าเป็นโครงการที่แบบเออที่ที่ดีมากๆ เพราะว่าเหมือนแบบมันคือการให้ทั้งตัวเองแล้วก็ให้ทั้งคนอื่นด้วย ให้ตัวเองคือให้
ใช่ ได้สุขภาพ
การดูแลสุขภาพตัวเองแบบให้สิ่งดีกับตัวเอง แล้วก็ในทุกๆการให้ตัวเองเราก็ให้คนอื่นไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเออ
ใช่ก็ได้ทั้งบุญแล้วก็ได้ทั้งสุขภาพด้วย
ใช่คอนเซปต์ดีครับผมว่าเราสองคนค่อนข้างดูแลสุขภาพอยู่นะเนอะหมายถึงว่าก็ก็ทั้งอ่ะออกกำลังกายแล้วก็ค่อนข้างออกอ่ะอาจจะไม่ได้หนักหน่วงมากแต่ก็
อ่า อ่า คือรู้สึกว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอะเอายิ่งยิ่งแบบประสบการณ์มันสอนยิ่งแบบอายุเราเพิ่มมากขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะยิ่งรู้สึกเลยว่าสุขภาพเนี่ยคือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญที่สุด
อืมอืม อืม ใช่ใช่
และมันหาซื้อไม่ได้จริงๆ แล้วมันก็คือสิ่งที่แบบเราควรต้องรักษากันไว้อะครับอืม
อืม มันเป็นสิ่งที่ถ้าสมมติถ้าถ้ามันยังไม่ได้เกิดปัญหาอะไร เราจะไม่มีทางไม่ไม่สนใจมันเลยอะ
ใช่
จนกระทั่งเหมือนแบบมันเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเราหรือเราเงี้ยเราจะรู้เลยว่ามันเป็นเรื่อง
โอ้ย
ที่ ที่จริงอะใหญ่ที่สุดแต่ว่าเราจะรู้สึกเป็นเรื่องเล็กน้อยมากถ้าเราไม่เจอปัญหาอะไรเงี้ยเออ
เพราะเราเราอยู่กับร่างกายเราทุกวันแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยปล่อยวางมันแบบไม่สนใจมันอย่างนี้คือผมว่าไม่ได้คือมันก็ต้องแบบดูแลสุขภาพคือมันมีหลายวิธีในการดูแลแหละแล้วแต่ปัญหาของแต่ละคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ใช่ใช่ แบบอืม ใช่ใช่ ใช่
หลักๆ คือเราต้องดูแลสุขภาพอืมต่อด้วยครับ
ใช่ครับ
drink drink to share นะครับผมกับทางดอยคำนะครับผมยิ่งคุณดื่มทุกๆหนึ่งกล่องนะครับผมก็บริจาคให้กับสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับยี่สิบห้าสตางค์
ครับผม อืม ใช่ ถ้าเราดื่มกันทั้งหมดแบบ เจ็ดสิบ ล้านคน สี่กล่องก็ได้ หนึ่ง บาทละ
สี่กล่องก็ได้หนึ่งบาทอ่า
อ่า
ก็จริงๆงานอย่างนี้ก็ค่อนข้างมาบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพิมก็เหมือนเป็นแบบตัวแทนของคนที่เคยป่วยเป็นโรคมะเร็ง แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์มาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ค่อนข้างจะสนุกกับงานพวกนี้อยู่แล้วค่ะ ก็เสียงโครงการนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นโครงการที่ค่อนข้างจะดีมาก เพราะว่าข้อที่หนึ่งคือเราได้กินของที่เราชอบ เราสามารถซื้อน้ำมะเขือเทศ ทานอย่างอร่อยด้วย แล้วก็ได้ทำบุญไปด้วยในตัวทุกๆกล่องก็จะบริจาค ยี่สิบห้า สตางค์ทุกกล่องก็ถือว่าแบบเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ เลือกกินเลือกใช้ยังไงบ้างเหรอคะจริงๆแล้วก็คือน้ำผลไม้ดอยคำนี่เป็นอะไรที่แบบมีติดบ้านตลอดอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้อวยก็คือแบบชอบอยู่แล้วอะค่ะ ก็ยิ่งพอรู้ว่าเขามีโครงการได้แบบ Drink to Share ด้วยเนี่ยพิมก็ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะแบบว่า อร่อยด้วยกับน้ำผลไม้ดอยคำนะคะ แล้วเราก็ได้ทำบุญไปด้วยในตัวนะคะ ก็อยากให้อุดหนุนกันเยอะๆนะคะ น้ำมะเขือเทศอร่อยมากค่ะ
คุณผู้ชมสามารถร่วมส่งต่อการให้นะคะในแคมเปญ Drink to Share คุณดื่มเท่ากับคุณให้ โดยทุกกล่องนะคะมีส่วนร่วมในการบริจาค ยี่สิบห้า สตางค์เพื่อสนับสนุนการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ผ่านสถาบันมะเร็งแห่งชาติได้ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะคะ